มือ 2 JK สวัสดีค่ะ มองหารถไปใช้ต้องการสายประหยัดคันเล็กราคาไม่แพง คันนี้ตอบโจทย์ท่านได้ทุกข้อเลยนะคะ เหมาะสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้ในยุคแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งรถไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นฉ่ำ รถนิสสันมาร์ชปี 12 5 ประตู ลงแม็กสวยครบชุด พร้อมขับใช้งานต่อได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่าย ขับสบาย เบาะหนังสภาพสวยไม่ขาดไม่ฉีก เบาะหลังพับได้ ล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบ ราคาคันนี้เพียง 89,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้แล้ว เน้นโทรคุยติดต่อเจรจากันเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน admin ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้น ตามที่ผู้ขายเขาลงรายละเอียดไว้เท่านั้นเองนะคะสำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปในการนำเสนอของ JK นะคะ สวัสดีค่ะ